เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อทางลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนจะลงเอยได้ผลเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ในแมตช์ที่ทางลิเวอร์พูลแทบจะพับสนามบุกโหมใส่ทีมเยือนตลอดการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังเพื่อหวังจะเอาประตูคว้าชัยชนะให้ได้ แถมมันยังมีประเด็นดราม่าในช่วงท้ายเกมที่เราน่าจะได้ลูกจุดโทษจากการถีบเข้ายอดอกของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์โดยทางเชเรมี่โดคูในกรอบเขตโทษตอนช่วงทดเวลาบาดเจ็บอีกด้วย แต่ผู้ตัดสินก็มีการเมินที่จะเป่าให้เป็นลูกฟาวเสียอย่างนั้นทำให้หลังเกมตัวของทางไคลวอลเกอร์ดาวเตะมากประสบการณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ได้มีการออกมากล่าวยกย่องการทำหน้าที่ของทางไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสินในเกมนั้นว่าสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเฉียบขาดพร้อมกับซูฮกเลยว่านี่คือหนึ่งในกรรมการที่เก่งที่สุดของเวทีพรีเมียร์ลีกและมีฝีมือเป็นลำดับต้นๆในโลกฟุตบอลอีกด้วย แม้คำกล่าวดังกล่าวของเขาจะดูไม่ได้สมเหตุสมผลแต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าวอลเกอร์เองจะพูดเป็นคู่เป็นคนกับเขาเป็นเหมือนกันหลังเจ้าตัวกลับลำออกมากล่าวคำยกย่องต่อทางเยอร์เก้นคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราที่สามารถทำทีมด้วยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดแต่กลับขึ้นมาต่อกรกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และมีลุ้นแชมป์ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด เราต้องยอมรับความเป็นจริงกันเลยนะว่าลิเวอร์พูลคือคู่ต่อสู้ที่แสนจะพิเศษและเป็นที่น่าจดจำอย่างยิ่งยวดด้วยวอลเกอร์กล่าว เมื่อใดก็ตามที่สองทีมที่ยิ่งใหญ่ต้องมาต่อสู้เพื่อแย่งชิงความเป็นเต้ยของประเทศมันย่อมที่จะทำให้เกิดเกมการแข่งขันที่สุดยอดขึ้นมามากมายเหมือนที่เราได้เห็นกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมเองก็ต้องขอบอกเลยว่าเราก็ต้องยกเครดิตทั้งหมดให้กับสิ่งที่ทางเยอร์เก้นคล็อปได้ทำเอาไว้ให้กับพวกเขานะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากที่สุดในเกมที่สนามแอนฟิลด์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางวัตรุเอนโดมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นที่คว้ารางวัล Man of the Match หรือผู้เล่นทรงคุณค่าประจำเกมนี้ไปครองตอกย้ำความเป็นผู้เล่นคนสำคัญในแผงกองกลางของลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งนี้เราไปคว้าตัวเขามาจากทางม้าขาวสตุตการ์ดด้วยสนนราคาเพียงแค่ สิบหก ล้านปอนด์ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในตอนที่แทบจะไม่มีใครรู้จักชื่อของเขาเลยด้วยซ้ำไปแต่เจ้าตัวก็สามารถที่จะพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาในระยะเวลาอันสั้นและพิสูจน์ให้เห็นเลยว่านี่แหละคือหนึ่งในนักเตะระดับโลกที่มีพรสวรรค์เกินกว่าชื่อเสียงของเขาไปมาก นั่นทำให้แม้แต่ทางแฮร์รี่เรดแนปอดีตผู้จัดการทีมจอมแท็กติกของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ได้มากล่าวยกย่องทางเอนโดเลยว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้ววัตรุเอนโดเป็นการเซ็นสัญญายอดเยี่ยมแห่งปีอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะเรดแนปกล่าว ผมคิดว่าเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆในเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เด็กหนุ่มคนนี้ได้แสดงให้เห็นเลยว่าเขาเป็นคนที่สามารถจะวิ่งได้ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีแบบไม่มีหมด เขาดูเหมือนราวกับว่าอยู่ในทีมลิเวอร์พูลชุดนี้มานานหลายปีแล้วทั้งนั้นที่ตัวของเขาเองก็เพิ่งจะอยู่กับพวกเขามาได้ไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำนั่นแหละคือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสุดยอดของเขาเหนือสิ่งอื่นใด มันต้องให้เครดิตกับทีมแมวมองของทางลิเวอร์พูลนะที่หาเขาเจอและให้โอกาสกับเขานอกจากนี้เราก็ยังต้องยกเครดิตให้กับตัวของนักเตะเองด้วย มันแสดงให้เห็นว่าการซื้อตัวที่ถูกและดีมีอยู่จริงมันอยู่ที่ว่าคุณจะสามารถเฟ้นหานักเตะเหล่านั้นเจอหรือไม่ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมย์จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางหลุยส์ดีอาสปีกทีมชาติโคลอมเบียของเรากันบ้างดีกว่า หลังมันมีข่าวออกมาแพร่สะพัดก่อนหน้านี้จากสื่อในประเทศบ้านเกิดของเขาที่โคลอมเบียซึ่งได้อ้างว่าเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาอยากจะได้ตัวดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีไปเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้า มันมีการกล่าวอ้างไปอีกด้วยว่าโจนราปอร์ตาประธานสโมสรของยอดทีมจากแคว้นคาตารันได้เข้าพบกับเอเย่นส่วนตัวของดีออสถึงความเป็นไปได้ในการย้ายไปร่วมถิ่นคัมป์นูแต่พวกเขาก็ต้องล่าถอยกลับไปเมื่อลิเวอร์พูลมีการเรียกค่าตัวของนักเตะมหาศาลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโรกันเลยทีเดียวทำให้พวกเขาสู้ค่าตัวของเขาไม่ไหว อย่างไรก็ตามล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมาชี้แจงแถลงไขถึงประเด็นนี้แล้วว่าเรื่องที่เล่ากันมาเป็นฉากๆและเป็นตุเป็นตะดังกล่าวนั้นไม่ได้มีข้อเท็จจริงผสมอยู่ในนั้นแต่อย่างใดแต่สิ่งที่มีความชัดเจนก็คือตัวของทางดีอาสเองนั้นยังคงมีสมาธิอย่างเต็มที่กับการรับใช้สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา ผมอยากให้การรับประกันกับทางแฟนบอลของลิเวอร์พูลได้เลยว่าผมยังไม่เคยได้ยินข่าวใดๆเกี่ยวกับทางหลุยส์ดีอาซกับทางบาร์เซโลนาเลยนะโลมาโน่กล่าว แม้มันจะมีคนที่ออกมากล่าวอ้างกันว่าเอเย่นส่วนตัวของเขาได้เข้าพูดคุยกับบาร์ซ่าแล้วแต่ความจริงก็คือดีอาซยังโฟกัสแต่กับทางลิเวอร์พูลเท่านั้น นอกจากนี้ผมก็ไม่คิดว่าบาร์เซโลนาจะมีความสามารถในการมาทุ่มเงินขนาดนั้นเพื่อตัวดีอาซได้หรอก ไหนๆก็ไขความกระจ่างกันไปแล้วหนึ่งประเด็นข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกตีออกมาเมื่อเช้านี้หลังจากทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเราได้ออกแถลงการยืนยันอย่างเป็นทางการถึงการแต่งตั้งไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬามือทองให้กลับมารับงานเป็น ซี อี โอ ด้านฟุตบอลเพื่อดูภาพรวมทั้งหมด นั่นทำให้ทางดอนฮัตชิสันอดีตนักเตะเก่าของเราออกมาเสนอแนะให้เอ็ดเวิร์ดเริ่มต้นงานแรกของเขาด้วยการไปเกลี้ยกล่อมให้ทางเยอร์เก้นคล็อปยอมเปลี่ยนใจและอยู่คุมทีมต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้า แต่ล่าสุดทาง ลิเวอร์พูล ดอท คอม สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมายืนยันว่าตัวของทางนายใหญ่ชาวเยอรมันเองยังคงมีความแน่วแน่กับสิ่งที่เขาได้ประกาศออกมาก่อนหน้านี้ที่จะอำลาสโมสรไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลรู้ตัวดีว่าพวกเขาไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนใจให้ทางเยอร์เก้นคล็อปอยู่กับทีมต่อไปได้พวกเขาระบุ หลังจากมันมีการประกาศเรื่องนี้ต่อสาธารณะเมื่อเดือนพฤศจิกายนพวกเขาก็ประเมินแล้วว่ามันไม่มีโอกาสที่เรื่องนี้จะหวนกลับหลังมา แน่นอนว่าการกลับมาของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดได้สร้างความตื่นเต้นให้เกิดขึ้นภายในสโมสรแต่ความจริงก็คือเรื่องนั้นก็ไม่ได้เพิ่มโอกาสให้พวกเขาจะเปลี่ยนใจคล็อปได้ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลก็เริ่มทาบทามทางเอ็ดเวิร์ดกลับมาหลังจากที่พวกเขามีประกาศเรื่องการเตรียมอำลาสโมสรของทางเยอร์เก้นคล็อปออกไปแล้ว ทั้งสองคนนี้มีความสัมพันธ์อันดีกันมาตลอดหลายปีแต่ก่อนหน้านี้พวกเขาก็มีความเห็นที่ไม่ตรงกันในหลายๆเรื่องอีกด้วยแล้วคล็อปก็เป็นคนที่จะมีอำนาจสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเสมอ ดังนั้นเมื่อสิ้นยุคของคล็อปมันจึงเป็นโอกาสให้สามารถรีเซ็ตทุกอย่างขึ้นมาใหม่และเรื่องดังกล่าวก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เอ็ดเวิร์ดกลับมารับงานเป็น ซี อี โอ ด้านฟุตบอลอีกด้วย มาฟังข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโอกาสในการเปลี่ยนใจของทางเยอร์เก้นคล็อปที่ไม่น่าจะเหลืออยู่กันไปแล้วคำถามที่ตามมาก็คือแล้วใครจะเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของเรา ล่าสุดทางดีนโจนส์กูรูคนดังของทาง Give Me Sport ก็ออกมาเปิดเผยว่าตัวของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเองก็ได้เริ่มต้นกระบวนการและเห็นชอบกับการทาบทามทางชาบี้อรองโซนายใหญ่ของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนในเบื้องต้น แต่เขาก็ยังไม่ปิดตายโอกาสสำหรับแคนดิเดตคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน เราจะได้เห็นกันถึงบทบาทใหม่ของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะแต่เขาจะมีอำนาจมากกว่าแค่การเลื่อนแต่งตั้งคนนั้นเข้ามาทำหน้าที่ตรงนั้นตรงนี้โจนส์กล่าว เขาตั้งใจจะทำงานที่มีความท้าทายความสามารถและขีดจำกัดของตัวเองนั่นหมายถึงการทำงานเพื่อพาลิเวอร์พูลไปสู่ระดับโลกให้มากขึ้นยิ่งกว่าเดิมไปหลายเท่ามันจะไม่ใช่แค่การทำงานอยู่กับสโมสรไปแบบวันๆแน่นอนว่างานใหญ่ที่รออยู่ก็คือการหาผู้จัดการทีมคนใหม่และนั่นคือสิ่งที่เขาจะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในตอนนี้ ใช่เลยนี่คือเรื่องสำคัญสำหรับตัวของเขาเขาต้องการจะหาคนที่มีความเข้าใจในสโมสรฟุตบอลแห่งนี้และคนที่จะกำหนดความสำเร็จของทีมได้ก็คือตัวผู้จัดการทีม ผมได้รับการบอกกล่าวมาว่าตัวของทางเอ็ดเวิร์ดเห็นด้วยกับไอเดียในการแต่งตั้งชาบี้อลองโซเข้ามาและเริ่มต้นกระบวนการในเบื้องต้นไปบ้างแล้วแต่เขาไม่ใช่ชื่อเดียวที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยมันยังมีทางรูเบนอโมริมและยูเรียนนาเกลมันที่ก็อยู่ในข่ายเหมือนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ